สวัสดีค่ะ大家好ในคลิปนี้นะคะจะเป็นส่วนของ YCT1 บทที่ 10 นะคะ ชื่อบทว่า现在几点现在แปลว่าตอนนี้几点กี่โมง现在几点ตอนนี้กี่โมง เราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคหลักที่เราจะเรียนนะคะ现在几点现在几点ตอนนี้กี่โมง明天5点见明天พรุ่งนี้明天5点见พรุ่งนี้เจอกัน5โมง明天5点见
第10课，现在几点？
Let's learn.
现在。
现在
点。
点
分。
分
见。
见
早上。
早上。
太早了。
太早了。
คำอธิบายนะคะ五点5โมงจำเป็นเวลาก่อนแล้วก็ตามด้วยเตียนแปลว่า5โมงนะคะเตียนก็คือโมงนั่นเองค่ะ五点5โมง12点12โมงนะคะ12点12โมง1点10分1点ก็คือบ่ายโมง10分ก็คือ10นาที分แปลว่านาที แต่ถ้าเราจะบอกว่าเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นช่วงบ่ายนะคะ เราสามารถเติม晚上早上ได้นะคะ ก็คือเป็นช่วงเวลาตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตอนเย็น晚上现在现在แปลว่าตอนนี้ ตัวอย่างเช่น现在几点ตอนนี้กี่โมง现在几点ตอนนี้กี่โมง ต่อไปค่ะ点点แปลว่าโมง ตัวอย่างเช่น几点กี่โมง12点12โมงนะคะ ต่อไป分แปลว่านาทีนะคะ ตัวอย่างเช่น11点10分11点10分11โมง10นาทีนะคะ见见แปลว่าเจอ ตัวอย่างเช่น6点见เจอกัน6โมงเย็น6点见เจอกัน6โมง เป็นช่วงเวลาก่อนแล้วก็ตามด้วยคำว่า见แปลว่าเจอกัน6โมงนะคะ早上ตอนเช้า早上ตอนเช้า早上5点ก็คือ5โมงเช้านะคะ早上ช่วงเวลาก่อนแล้วก็ตามด้วยกี่โมง5点5โมง ต่อไป太早了太早了太早了早แปลว่าเช้า ส่วน太早了ก็คือเช้าเกินไป อาจจะแบบประมาณตีสามตีสี่太早了เร็วเกินไป เช้าเกินไปนะคะ สมมุติว่ามาก่อนเวลาก็สามารถใช้คำนี้ได้นะคะ太早了你来得太早了เธอมาเร็วมากเลย ต่อไปลองฝึกพูดเวลาต่อไปนี้นะคะข้อ1 1点ข้อ2 4点15分ข้อ3 5点ต่อไปข้อ4 5点40分。
ต่อไปข้อ 5 7点20分ข้อ 6 8点45分ข้อ 7 10点50分ข้อ 8 11点58分เมื่อสักครู่นี้เป็นการบอกเวลาแบบตายตัวนะคะ ก็คือบอกตามตัวเลขเลย แต่ว่าการบอกเวลาเนี่ยก็จะมีการพูดได้หลายแบบนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อ 2 นะ ก็คือ4点15เราสามารถพูดว่า4点一刻ก็ได้นะคะ แต่เมื่อสักครู่นี้จะเป็นการบอกเวลาแบบพื้นฐานนะคะ แต่ว่าการบอกเวลาเนี่ยเราก็สามารถที่จะบอกได้หลายแบบนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อ 8 นะคะ ก็สามารถบอกว่าเหลืออีก 2 นาทีจะ 12 โมง อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็น差2分12点หรือว่าข้อ 7 นะคะ เหลืออีก 10 นาทีจะ 11 โมง เราก็สามารถพูดว่า差10分11点แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าบอกแบบพื้นฐานว่า10点50分แบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ต่อไปมาดูคำศัพท์อีกรอบนะคะ现在现在อันนี้จะเป็นลำดับการเขียนนะคะ现在ขอให้ทุกคนเขียนตามลำดับขีดให้ถูกต้องนะคะ จะได้จำคำศัพท์ได้นะ现在ตัวอย่างเช่น现在几点ตอนนี้กี่โมงนะคะ点แปลว่าโมงนะ几点กี่โมง12点12โมง分นาที11点10分11点10分11โมง10นาที分แต่ว่า分แปลว่าคะแนนก็ได้นะคะ คืออักษรจีนหนึ่งคำไม่ได้แปลตายตัว หรือว่าความหมายมีความหมายเดียวไม่ใช่นะคะ มันยังมีอีกหลายความหมาย แต่ว่าในที่นี้ก็คือแปลว่านาทีนะคะ分见แปลว่าเจอนะคะ ตัวอย่างเช่น六点见เจอกัน6โมง六点见ช่วงเวลาก่อนแล้วก็ตามด้วยเจอกันนะ六点见เจอกัน6โมง ต่อไปค่ะ早上早上ตอนเช้า จะบอกช่วงเวลาก่อนแล้วก็ตามด้วยกี่โมงนะคะ早上5点ก็คือ5โมงเช้า早上早上太早了太จุดๆๆ了ก็คือเหลือเกินนะคะ太早了เช้าเหลือเกิน太好了ดีเหลือเกินเป็นยังไงนะคะ ก็คือมากนั่นเองนะ เรามาฟังบทสนทนากันนะคะ
Let's read.
妈妈，现在几点？
11:10。
明天几点见？早上5点。太早了。
คำอธิบายค่ะ妈妈现在几点คุณแม่ครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว现在ตอนนี้ 几点กี่โมง
妈妈，现在几点？
แม่ก็บอกว่า11点10分11点ก็คือ 11โมงนะคะ10分ก็คือ 10 นาที 11โมง10 นาที明天几点见พรุ่งนี้เจอกันกี่โมง早上5点5โมงเช้า เห็นไหมคะ จะเป็นช่วงเวลาก่อนแล้วก็ตามด้วยกี่โมงนะคะ5点早上5点ตอนเช้า แล้วก็5โมง5โมงเช้านั่นเองค่ะ太早了เร็วเหลือเกิน太早了ต่อไปเรามาเติมคำในช่องว่างนะคะ หลังจากเติมแล้วให้ฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะคะ ข้อ1现在จุดๆ点เราอาจจะบอกว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว现在10点10分ตอนนี้ 10โมง10นาทีสมมุตินะคะ ต่อไปข้อ2我แล้วก็点去学校ไปโรงเรียนกี่โมงคะบอกช่วงเวลาก่อน สมมุติไปโรงเรียนตอน6โมงครึ่งนะ เราก็จะบอกว่า我6点半去学校6โมงครึ่งไปโรงเรียนหรือว่า我6点去学校ไปโรงเรียนตอน6โมงนะคะ6点ต่อไป我早上ตอนเช้า แล้วก็点起床起床แปลว่าตื่นนอนนะคะ ก็คือตอนเช้าตื่นนอนกี่โมงคะ สมมติตื่นตอน8โมงแล้วกัน我早上8点起床ก็คือช่วงเวลา แล้วก็ตามด้วยกี่โมง8โมง แล้วก็ตามด้วยทำอะไรก็คือ起床นะคะ ตื่นนอน ตื่นนอนตอน8โมงเช้าก็早上8点起床เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละเมืองกี่โมงแล้ว
Mini story.
现在几点？
纽约、北京、悉尼、北极。
纽约นิวยอร์กนะคะ纽约12点北京北京ก็คือปักกิ่งนะคะ一点ต่อไป悉尼ก็คือซิดนีย์นะคะ ก็4点ต่อไป北极ขั้วโลกเหนือ北极5点5โมง เรามาร้องเพลงกันนะคะ现在几点现在几点ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กี่โมง现在1点111ตอนนี้บ่ายโมง111ก็คือ111现在几点ตอนนี้กี่โมง现在几点ตอนนี้กี่โมง现在3点333ตอนนี้3โมง333ลองฝึกร้องกันดูนะคะ
Let's sing.
现在几点？现在几点？
现在1:11，现在几点？现在几点？
现在3点333。
现在几点？现在几点？
现在1点1 1 1，现在几点？现在几点？
现在3点333。
ต่อไปจะเป็นการฟังนะคะ
Test 1. Listening.
1、
4点。
4点，2、
7点。
7点，3、
14号。
14号。
เฉลยนะคะ ข้อที่1四点ตอบ C นะคะ四点ตอบ C ค่ะ ต่อไปข้อที่2七点ตอบ B นะคะ7โมง ข้อ3十四号十四号วันที่14ตอบ A ค่ะ ถูกหมดไหมคะ ต่อไปจะเป็นการอ่านนะคะ เรามาดูคำศัพท์ก่อน เติมคำในช่องว่างนะคะ我们พวกเรา商店ร้านค้า三สาม现在ตอนนี้มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่4ป้าปะจุดจุดจุด几点อันนี้แล้ว B บอกว่า12点12โมง ฉะนั้นเราก็จะต้องถามว่าตอนนี้กี่โมงใช่ไหมคะป้าปะ现在几点นั่นเองค่ะ ตอนนี้กี่โมง现在几点ต่อไปข้อ5นะคะ星期二几点见几点见星期二几点见วันอังคารเราก็เจอกันกี่โมงคนนี้ก็บอกว่า八点8โมง แต่ในรูปนี้คือเป็นเลข3อันนี้ไม่ตรงกันนะคะ ไม่เป็นไร星期二วันอังคาร几点见เจอกันกี่โมงนั่นเองนะคะ ก็ต้องเป็น我们พวกเราเจอกันกี่โมง ต่อไป这儿有几个人这儿ในที่นี้แปลว่าตรงนี้หรือว่าที่นี่นะคะ ที่นี่เนี่ยมี几个人กี่คนนะคะ ใช้几เพราะว่าจำนวนไม่ถึง10有几个人这儿有三个人ที่นี่มีอยู่3คน ต่อไปข้อ7นะคะ明天几点去明天พรุ่งนี้几点กี่โมง去ไปพรุ่งนี้ไปกี่โมงไปไหนเอ่ยไป商店ร้านค้านะคะ明天几点去商店พรุ่งนี้เราจะไปร้านค้ากันกี่โมง八点8โมง ลองฝึกอ่านอีกรอบนึงนะคะ爸爸现在几点12点星期二几点见星期二我们几点见？ 8点。这儿有几个人？这儿有三个人。明天几点去商店？ 8点。ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ YCT1 บทที่ 10 หากใครมีคำถามหรือไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาเพียงแค่นี้นะคะ再见。